ทำไม่เป็นเราไม่ทำช่วยเหรอเราก็ไม่ได้ช่วย <laughs> แต่ว่ามาดูให้กำลังใจแล้วกันนะอบตเก่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
แต่ที่สำลาแก
มาพบมาพ้อกับ Nokeang อีก
อืม
อืมนี่ล่ะ
แล้วจ้าวันนี้ที่จริงคลิปคลิปนี้เป็นคลิปถ่ายวันที่ยี่สิบสี่
ชิมก่อนชิมก่อน
ธันวานะคะ ปีสองสาม Nokeang เพิ่งมีเวลามาตัดต่อลงคลิปให้ดู วันนี้อาหารเป็น
อืม
นึ่งแกะค่ะ
Litt grann salt men hvis den der salt og trenger du ikke.
นึ่ง แกะแล้วก็มันฝรั่ง
อืมเนี่ย
ทุกอย่างเลย พ่อใหญ่เป็นคนทำนะคะ ให้ลูกหลานกินให้ครอบครัวน้องสาวแล้วก็ให้
แม่ยังไม่เสร็จมันยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จนี่เลยเราจัดโต๊ะยังไม่เสร็จ
ครอบครัว เราได้ทานกัน ก็ หลายๆบ้านก็จะกินวันที่
ขิงเลยลูกมาช่วยกันพี่ขิงมาพับแบบป้านี่เร็วนี่ที่ชู่นี่
ที่ยี่สิบสี่นะคะก็จะเป็นวันที่ ฉลองตอนเย็นนะคะ ก็จะเป็นการเฉลิมฉลองคริสต์มาสวันแรกของประเทศนอร์เวย์นะคะ ที่อื่นไม่แน่ใจว่าฉลองวันที่เท่าไหร่
ยะ
เปิดของขวัญวันที่เท่าไหร่ แต่ว่าที่ประเทศนอร์เวย์จะเปิดกันวันที่ ยี่สิบสี่ ตอนเย็นค่ะ
Da er hun klar.
อะไรอะคาวิไฮ
Vi har pinnekjøtt, vossakorv,
เนื้อแกะอบ
kålrabistappe, potet, saus.
ไส้กรอก
มันแกะ
อืมมันแกะอันนี้มันแกะโอเค Vær så god หิวกันเนี่ยพากันหิวกันเลยเนี่ยบ้านอันเดรียสเอาบ้านฮันสน
Kålrabistappe.
Det er på sporet i hvert fall.
เป็นไงอร่อยไหมกินเนื้อแกะ
Mm.
มันคล้ายๆมันเนื้อแห้งแล้วมาต้มมาละ
แกะ เออแกงเนื้อแห้งใช่ไหม
แต่ว่า คันมันสดนั่นมันสิเหม็นสาบ
มันจะมีกลิ่นเนาะอืมอร่อยไหมล่ะ
อืม แซ่บ
อืมแซ่บ
แซ่บ
อืมอร่อยไหมหมูหันอร่อยไหมครั้งแรกที่กินเนี่ยอร่อยไหม Første gang
Ja.
อืมพี่ขิงเคยกินแล้วเนาะอืมโอ้ du det er ikke første gang du som er
Mm. Nei, det er andre gang.
อันงั้น
andre gang <laughs> Han lever i, i Norge i, i femtitre år.
Femtitre år.
Andre ganger. อันนี้เป็นครั้งที่สองนะน้องเขยแหมน้องสาวครั้งแรกหลานสาหลานชายก็ første gang og første gang og vi gjør det hvert år siden jeg kommer til Norge. Nesten åtte ganger. Ja, åtte ganger nå.
เราก็จะทานข้าวเย็นกันนะคะ เออไม่ใช่สิอาหารเย็น แล้วหลายๆบ้านวันที่ยี่สิบสี่ธันวาหลายๆบ้านนะคะ ก็จะทานหมูอบค่ะหมูกรอบ แต่ว่าทางครอบครัว Nokeang แล้วก็คุณปู่คุณย่าจะทานกันทุกปีก็คือ แกะนึ่งค่ะ แกะอบแห้งเสร็จแล้วก็เอามาแช่น้ำสองคืนให้ความเค็มเขาออกให้เนื้อแกะเขาฟู แล้วก็เอามานึ่ง Nokeang เคยทำในคลิปก่อนๆนะคะ ให้ดูว่าวิธีนึ่งแกะยังไง แล้วก็จะมีหัวโคลราบี้ค่ะ บางคนหัวนี้นะคะ เอาไปตำส้มตำก็ได้ แต่ว่าของฝรั่งเขาเอามาต้มค่ะ ต้มแล้วก็ให้เปื่อยเลย แล้วก็เอา ตัวบดนะคะมาบด บดแล้วก็ใส่เนยลงไปนะคะอาจจะเป็นเนยเค็มก็ได้เนยจืดก็ได้แล้วก็มีเกลือแล้วก็พริกไทยแค่นั้นนะคะกับข้าวฝรั่งก็อร่อยแล้วแต่ว่าหลายๆบ้านไม่กินนะคะตัวเนี้ยแกะนึ่งนะคะเพราะว่า หลายๆบ้านคือเหม็นเหม็นก็คือแบบเขาจะเวียนหัวหลายๆบ้านก็จะกินแค่ หมูอบค่ะ ส่วนบ้านน้องสาวนะคะเขาไม่ชินกับการกิน lutefisk กินปลาแช่น้ำสบู่กิน เนื้อแกะอบเพราะว่าเขาไม่มีคุณปู่คุณย่าทำให้กินเหมือนบ้าน Nokeang เขาก็จะไม่เคยกินเลยบ้านนี้ ไม่เคยกินเลยแล้วก็มีน้องเขยก็เคยกินเป็นครั้งที่สองในชีวิตที่อยู่ประเทศนอร์เวย์ที่เกิดมาประเทศนอร์เวย์ห้าสิบสามปีส่วน น้องสาวแล้วก็หลายๆหลานชายแล้วก็หลานสาวเคยกินไม่เคยกินเลยค่ะ
เอาถอยออกไปก่อนแม่จะถ่ายรูปไปยืนตรงนู้นไปไปยืนก่อนไป ยืน
Ja. Rekker du å komme?
Jeg er ikke ferdig!
Nei, tre.
Andreas, kom!
Vi sa en sang!
Ja,
Vi la oss
Kom, Andreas, kom!
Vi sa jo én sang!
Ja, kom, kom.
Ja, vi
มาเร็วๆมาดา
Det er siste sangen.
คนเดียว
Show off.
เอาแหละ
Amanda sier show.
โซ่
Det her er en ny tradisjon. Vi gjør ikke det der hvert år.
เอาหน้าใส่กล้องเอาหน้าใส่กล้องเอาหน้าใส่กล้อง
Jingle bell, jingle bell เด้งใส่กล้องเลยเออ
Kan ikke ta norsk.
Jo, vi må ta den jeg gikk over
Nei, det gidder jeg ikke.
Nei, det skal ikke jeg lure på.
Jo, den er jo morsom.
Er du snart ferdig?
Jeg, jeg kan finne den, jeg.
Ja.
Jingle bell, jingle bell,
ไอ้สวยกว่ากัน ฮะ โอ้ยชุดตัวเองตั้งแพง
Og så da skal vi bytte med meg.
Gammel mann!
Ikke lang.
Ikke
Hinkeland!
Ikke land สะอึกไงลูก
Kom og
นะ kom kom
Kom, Petra. Kom.
Gammelmann.
อะไรกัน
Kom.
มา
Kom. Kom.
ครบไปครบไปลันครบไปลัน
Det er så fort her til.
เปิดเลย
Ja, kom
เขาจะไปงานเลย Gammelmann. Gammelmann ตลอดเลย
Smiler han?
สมิลาลันสมิลาลัน
Kom.
ลาลัน
Ja, ferdig.
Det her er det her er Chillematøy.
Ja, jeg trodde det var denne, jeg.
Nei, en annen.
Nei, hva heter den?
จ้ะ Hva fine.
Jeg skal finne den.
Vi trekker den samtidig.
อ้าว
Nei,
Yes.
Ok, ok, vent, vi tar den først, så kan
Ja. อ้าว ดึง
Tre, to, en.
พี่ฟ้านั่งลงลูก นั่งลงก่อน En vits.
Og så må jeg lese vitsen.
Hvilken vits?
Og
Vitsen, ja. Ja. Der les en. Ja.
Den er inne.
อืมเอา
ที่เด็กๆพยายามดึงกันอยู่ก็คือ
สำคัญ
เอามาจากขนมนะคะ ขนมที่เป็นชั้นๆ ที่เขากินในวันคริสต์มาสแล้วก็จะมีแบบพวกขำๆอะค่ะ ตลกขำๆให้อ่าน แต่บางทีคนนอตเขาก็ขำแต่บางทีเราก็ไม่ขำมันเราก็ไม่ได้แบบอะไรมากอะเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
Men med meg er det omvendt. Jeg klarer ikke å drikke kaffe når jeg sover.
แหม อันนี้เป็นเป็นตลกนะ พี่ฟ้านั่ง ดีๆลูก
What do you call a lo- launching piano? Yamaha ha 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 ha.
Forstår du?
Ja, jeg må
Det er piano Yamaha ha ha ha. อันนี้เป็นตลกโอ้เปียโนยามาฮ่าฮ่าฮ่า
Noen som vet når, eh, nacho,
Den andre
nas, nasjonaldagen i Mex... Nacho. Nasjonaldagen i Mexico.
Ja.
Ja, det er nacho, vet du.
Der.
Nacho.
Det er det som er. Og så
Så bare på den, du,
de her to så er det svarte.
Skal du lese den også her?
Ja.
โอ้ย
To sitroner gikk over en vei. Plutselig ble den ene påkjørt.
Oi.
อืม
Da ble den andre sur.
Ja, uansett, de er sur. Sitronene er sur. <laughs> Ja, det er bra.
Engelske var litt, det Det forstår jeg ikke. Why are mountains so funny? Because they're hilarious. Wow,
Hills areas.
Ja, hilarious.
Hva er hills area? Jeg vet, jeg vet hill.
Hilarious. Hilarious. Det betyr jo skikkelig morsomt.
อันแรกบอกว่าอะไรนะ ไอ้มะนาว
Mamma?
มะนาวสองลูกเดินไปใน ถนนอีกลูกโดนรถชน
Ja, den første.
อีกลูกก็เลยเปรี้ยวเปรี้ยวก็คือโกรธโมโหอะไรเงี้ย
Ja, er vi klar da?
ภาษาโน้ตบอกว่าเปรี้ยว
Er det ikke noe mer vi kan finne på før vi skal åpne presanger?
<laughs> เนี่ย Gave fra
Til meg?
Molest.
Fra Pål, Nim, Pia, Malin til onkel Petter.
โอ้
Det er litt dumt at da får, da er det ikke flere pakker.
ได้
Jeg
Ja.
<laughs> ได้แล้วอันเดียวก็ไม่ได้อีกแล้วไม่มีแล้วเนี่ย หมดแล้ว
Må vi passe plass?
Ja, gave til dem da.
Oskar, kom og
เจอยัง เจอหรือยัง เอาอันน้อยๆก่อนก็ได้ อย่าพึ่ง เอาอันน้อยๆก่อน อย่าพึ่งของตัวเองอ่ะ เออ เอามา ไม่ต้องงมหรอก เอามา เออ เออ แล้วก็มาอ่านตอนที่เขาแกะแล้วอ่ะ Har du har fått?
Det var ganske tung. Ja, for du var sånn, pappa.
เออว้าคนนี้ชอบช็อกโกแลต
Mye.
Ja, neste.
Det er jo akkurat de du likte best.
Til Petra fra Oskar, mamma og pappa.
Ja.
Ja, til Petra. Fra Oskar, mamma og pappa. อ้าวให้เพตรา อืม มาดูยูหูกระเป๋า
Juhu!
อันนี้เหรอที่ตัวเอง ønsker ที่ตัวเองอยากได้อ่ะ
Tusen takk.
อืม
Det skal jeg.
Fra Oskar, Petra og pappa.
อื ม
Det var nært at det var dem.
Det var nært at det var mamma.
Ja.
Mamma.
Åh.
ได้อะไรได้ไมโครโฟน
Å nei!
อืม <laughs> Det blir mer stille. Nei, det blir <laughs> stille er borte. Hvem det er fra?
Til meg fra Amanda.
Ok, vi se.
Kan du gi meg
Mm, tusen og tusen og ni, har du det?
Ja. Nei.
Nei? Si du.
Tusen takk, Amanda.
Helt nye tre D-bilder.
จากพี่ฟ้าเหรอ พี่ฟ้าซื้อให้เขาเหรอ พี่ฟ้าซื้อให้เหรอ อืม
Vennlig, vennlig.
โอ้ย ป้า
Jeg tipper det er klær.
บ้านป้า ฮะ
Jeg tipper det er klær.
ก็ไม่รู้เลย อาจจะเป็นฮอนดูก็ได้
Jeg bare gjetter. Mm.
เออ
Jeg tipper det er håndkle.
Ja, jeg tipper fortsatt det er klær.
Jeg tipper det er klær. Jeg tipper det er klær.
I
Jeg tipper det er pyjamas.
Oi, det var ikke klærne.
ก็ได้ว่าเหรอ
Det var morgenkåpe. Wow! Morgenkåpe! Tusen takk.
จากใครนะ อุเทเลียเห รอ
Pappa på åpna.
ให้คุณยาย คุณยายนี่ คุณยายอยู่นี่แม่เนี่ยอยู่นี่คุณยายเนี่ย
Åpne.
ได้อะไร
Skal du ha julebrus eller
Det er fra Malin, Pia, Pål og
vann? Vann?
นิ่ม
Nim.
อืม
Er det du
Mm.
Oi.
En
Og så
eller tre,
juksa.
eller fire,
Åh.
åtte, Ni.
กิน จะได้อะไรจะได้ อะไรเห็นอยากเปิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย
Nei, ta åpne på sida.
Det jeg sa, vet du hva.
Åpne på sida sånn at vi
โอ้ยคุณเอาลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้น
Ah, ser dritdårlig ut.
ลุ้น
Keyboard!
อ่า
Tusen takk for meg.
Det, det, det er mus.
ได้อะไรคีย์บอร์ดเหรอ
Gaming, gaming keyboard.
gaming keyboard โอ้ยอืมโทษโทษ
Så.
อืมได้อะไร
Klær. Morgenkåpe, mener jeg.
I wonder what this is.
เอาเปิดดู
Her òg.
Åh. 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 Åh.
ป๋ามาหมาได้อะไรนะ
Det var da.
Guinness Book สายชอบอ่าน
Storesøstera
สายชอบอ่านก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็ได้ แต่หนังสือเลยตัวเองอะตัวเองชอบอ่าน
kan jo sammenligne.
ได้ดูได้ดิสเครฟอ่ะ
Oi, oi,
อ่าฮะก็บอกแล้วกริตา
oi. Andreas, du trenger ikke åpne mer. Det er jo veldig vanskelig.
Wow.
มันจะต้องปังนะลูก
Andreas, det er veldig vanskelig.
อ่ะมาดูพี่สาว โอ้ย
Vet du, hadde jeg
ใครจะเก็บ เลยทีนี้
hadde jeg tatt den der rask, hadde alt vært for det.
ได้อะไรลูก อีฟ้าได้อะไร อีฟ้าได้อะไร อีฟ้าได้พวกอะไรอะขนม
Kan jeg få litt glitter?
กับของไอ้นั่น
Jeg vil ha litt sånn shimmer.
คิงได้อะไร โอ้โห คิงได้เต็มกระเป๋าเลยว่ะ โอ้โห
Kom hit, kom hit.
เต็มกระเป๋าเลยฮะ
Jeg skal ødelegge den her eh, musikktingen. Jeg liker ikke den.
Vil du ha, vil du ha gelé eller sjokolade?
อันนี้คือขนมหวานที่กินในคริสต์มาสนะคะ ก็จะเป็นเอานมมากวนใส่กับข้าว
Så, så ser det
เนี่ยค่ะ เอานมมากวนใส่กับข้าว ข้าวคล้ายๆกับ คล้ายๆกับอะไรนะ มันจะเหมือนข้าวต้ม แต่ว่ามันไม่ใช่ เขาก็จะทำแบบแน่นกว่า แล้วก็กวนใส่นม
Ser det opp ned?
แบบนี้เลย แล้วก็กินใส่ ซอสหลายๆอย่าง
Det er enkelt å gå, da.
แล้วแต่ว่าใครชอบสตรอเบอรี่หรืออะไร นี่
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจให้กับครอบครัวของเราสองพี่น้องด้วยนะคะ
เอามือออกดิ
สวัสดีค่ะ